สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พี เจ็ด
ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
สวัสดีวัยรุ่นคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราเล่นตัวที่มีชื่อว่า Elandorr กันนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นเป็นสาย Talon กันนั่นเองนะครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้เราเจอแบบพวกแบบ <laughs> พวกเลือดเยอะๆ พวกแทงเยอะๆกันทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับวันนี้เรามีตีมี่เลี้ยงด้วย แต่ว่า step ของเราก็คือเราจะฟาร์มไปเรื่อยจนกว่าจะถึงห้านาทีนะฮะแล้วก็ค่อยเล่นนะฮะ นี่เออประมาณนั้นเนาะตดตดดีๆนะนั่นไงเกือบแล้วไหมล่ะ โอเคฟาร์มอย่างเร็วนะนี่เราจะออกเป็น Talon นะฮะเอาไว้ตีพวกสกงสกัดอุ๊ย อุ๊ย โอ้ยไอ้บ้ากาม ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยตดแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เออสวย <laughs> อยากจะเวทมากๆเจอแช่แข้งเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่ อ่า อยากจะเวท Elandorr มากๆ โอเคครับค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ โอเค รู้สึกว่าตีช้าๆนะแล้วเราได้ Talon เมื่อไหร่บอกเลยว่าตีเอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โดนสะกิด โอ้โหเดินกันเป็นทีม เดินกันเป็นทีมครับผม เดินกันเป็นทีมครับผม อือมาครับ โอ้มีเครื่องบังให้ด้วย ถือว่าสวยหรูครับเราฟาร์มไปก่อนนะครับตาม step เรา เราฟาร์มไปจนกว่าจะถึงห้านาทีเพราะว่าเรามีตีมี่ boost เราก็จะแบบ หาตังค์ได้เร็วขึ้นนะฮะเราไม่ต้องไปเร่งนะครับเรามีตีมี่ boost ตังค์นะเราหาตังค์ได้ง่าย เฮ้ยแต่ว่าเขามังกรเลยว่ะไม่เป็นไรเขาจะเสีย timing ฟาร์มไปช้ากับเราไปหน่อยนึง โอเคขึ้นไปเอาคลิปบนหน่อยดีกว่าเอ้ย ไม่ต้องแล้วอัดกำแพงเอ้ยโอ้ยเป็นการซีซี เฮ้ย เออโอ้โหมันกันซีซีได้ไงวะมันตีกันซีซีเหรอ เมื่อกี้มันกดผลักนะหรือว่าผลักไม่โดน หรือว่ากดผลักไม่โดนเลยซะแล้วโอเค ได้ดูดเลือดได้ดูดเลือดแล้ว เรายังไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยออกอุ้ยมันจับในบ้าน ถามจริง ถามจริง ถามจริงถามจริงไม่ติงนาง โอ้มันจะได้แล้วโอ้โหเพื่อนเราเล่นสบายอีก โอ้สวยจัดจัดอุ้ยจะเอาอีกเหรอ สโลแล้วโอเคไม่ได้เก็บแถบเก็บแถบดิเก็บแถบดิ เอาป้อมล่างก่อนเอาป้อมล่าง เรามีตีมี่เลี้ยงครับผม เรามีตีมี่เลี้ยงครับผม เราจะเอาครับ อ่าเฮ้ยตีป้อมสิเฮ้ยโอ้จะไปล็อกคนอะไรแล้ว ปึ๊บผลัก ปั๊บเอ้ยเอ้ยปั๊บ เออเฮ้ยปึ๊บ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 เรามีตีมี่รอชุบอยู่ ยิงยิง
You 도대체 문제가 뭐야 말 좀 해봐.
ยิงเออพลังรวยพลังรวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนครับไปไหน หลบก่อนผนิตโอ้โหได้ด้วยเป็นไงล่ะความแม่นนี่ โอ้ยพิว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 กันเลยนะจังหวะนี้ไปแล้ว บอกแล้วบอกเลยว่าโอ้โหเขาทำอะไรเราโอ้โหโดนโป๊ก แบบหนักหน่วง โอ้ยช่วยไม่ได้ด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวเอ้ยอย่าไปล็อก อ้าวเกือบ มันไปล็อกคีปอีกกับบัตรผสมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อน เมื่อกี้มันไปล็อกนกเกือบแล้วเพื่อนเราเกือบตายแล้ว ครับครับฟาร์มต่อครับมีหูมีตีมี่บูทบอกเลยว่าเห็นไหมบอกแล้วว่าฟาร์มไม่ถึงห้าทีก่อนแต่อันนี้ยังฟาร์มไม่ถึงห้าทีนะเราได้บวกแล้วเราได้เปรียบแล้ว เพราะเราไฟข้างล่างได้ อ้าวอ้าว ไอลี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  นี่มันทีมงานคุณภาพนี่หว่า วันนี้เรามา solo rank นะฮะท่านผู้ชม บอกเลยว่าสุดจัดๆเอ้ยเพื่อนจะเอาเหรอ ไม่ดีหมังไม่ดีหมังตอนนี้เราฟาร์มคนเดียวสบายนะแต่ทีมี่เขาก็บูทเราอยู่ถือว่าสวย ไปครับไปครับโอ้โหตังสี่พันกว่า ฉีกยับยับเลยนะฮะ เราจะได้ทารอนก่อนแล้วเราจะตียับยับตียับยับ ตียับยับตียับยับตียับยับตียับเอ้ยโอ้ หลบหลบเออหลบหลบ เฮ้ยอะหลบหลบอะหลบ เอากลับเข้าไปใหม่เออแน่แน่นั่นนั่นแน่นั่นนั่น แน่แน่ ความพิวนี่มันอะไรกันเนี่ย ยิงแรงไหมไอ้หนู อาจารย์จ้า อาจารย์จ้าอาจารย์จ้า ยิงป้อมกลางครับยิงป้อมกลางยิงยิงยิงก็ยิงอย่างเร็ว ยิงเป็น stack ก็เร็วนะฮะแตกสแต็ก ชับชับชับ ฟับฟับนี่ไงนี่ไงได้เลสแล้วด้วย ไงเพื่อนเล็กรวมเราตีกลาง โอ้โหไม่มีที่ตีโอ้โหแล้วกลับไปหน่อยนึงโอ้จะไปดีทอสมิชชั่นแล้วก็กลับไปยิงอลัม ยิงอลัมยิงเอ๊ะเดินแน่นั่นนั่นแน่โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอริ ไอริไอริไปไกลแล้วนะ ไอริไปไกลจัด ได้คีก่อนนะฮะ เรามีแช่แข็งไว้ไว้เล่นจังหวะหนึ่งนะฮะสบาย มันจะฟาร์มตังให้ฉี่เข้าไป ฉี่เข้าไป โอ้ perfect game วะนี่ เออ perfect game บอนี่ เออเฮ้ยแท็กกลางได้อีกเนี่ย เนาะ เขาจะเอา buff เราเหรอได้เราให้นะ เดี๋ยวมันจะมี สกัดเอ้ย สกัดสกัดสกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่ง เฮ้ยจับแล้วจับตีมี่แล้วเอ้ย ผลักแล้วเอ้ย อะไรอะไร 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 อะไร อะไรโอ้ยหมดทีเป็นไงล่ะ โอ้ my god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  ยิงบ้านยิงบ้าน โคตรไก่เยอะ ไก่ กราบกราบกราบ ยิงบ้านอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนอ่ะนะอ่ะนะไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไง เอ้ยเอ้ยไม่ตายเหรอนี่ไงเอ้ยเอ้ย ชุบชุบชุบ จะจับจะจะจับจะจับจับไม่ได้หรอกไอ้น้องเอ้ยจะจะ ป้อมกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่คลิปเข้าแล้ว จริงๆเราไปยิงป้อมก็ได้เนี่ยเพื่อนแม่งไม่ยิงป้อมเราสามทางเหรอได้ได้ สามทางก็สามทางครับสามทางก็สามทางครับ โอ้ยโอ้ย ยิงบ้านแล้วกัน ยิงคนก็ได้ปะเอออุ้ยอุ้ยเยอะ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 อุ้ยแช่แช่ โอ้โหสวย โอ้โหสวย กลับไปยิงบ้านแล้วผลักเออเรียบร้อยเกมโคตรไวเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับยี่สิบแปดดาวนั่นเองนะโอ้โหโหดมากนะครับเดินเกมอย่างเร็วนะฮะ โอ้โห damage สามแปด โหดเกินนะโหดเกิน โอ้คิวเด้ด้วย โอ้สิบสอง kill เลยเหรอแป๊บเดียววะเนี่ยโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็ bye bye